คลิปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายและไม่เหมาะสมเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำเตือนแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม Arm นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Plants versus. Zombies สอง ใน part ที่สองกันแล้วนะครับ หรือ อี พี สองนั่นเอง เย้ ก็แน่นอนว่าเราจะมาทำ part ที่สองกันนะครับ ซึ่งเราจะเล่นด่านที่ว่าด่านที่ด่านไวเวทกับด่านอะไรนะนั่นแหละครับ ก็เล่นตั้งแต่วันแรกถึงวันที่สิบไม่ไม่ต้องรอก็รีบไปกันเลยดีกว่า ซึ่งผมจะใช้โปรแกรมอัดคนละตัวนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าไอ้โปรแกรมนั้นมันก็แบบดีแต่ว่ามันย่อขนาดหน้าจอผมเนี่ยเอออะไรสักอย่างนั่นแหละ มันก็บอกว่า mining error อะไรของมันนี่แหละ แล้วมันบอกว่า bring my class to new location ก็สามารถขยับไอ้ตัวนี้ได้นะครับ ก็จะธรรมดาหน่อยเพราะว่ามันเป็นซอมบี้เลยฮะ ก็เหมือนเป็นซอมบี้อ่ะเออจำได้ว่าเจ็ดทีนะครับ โอเค ดีมาก เราจะต้องเล่น คุณสามารถใช้ Minecraft เพื่อเล่นได้แล้ว เดี๋ยวก่อน โปรแกรมอัดดีแม่ง ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ เพราะว่าไม่รู้เพราะอะไรนะครับ โปรแกรมมันจะหายไปด้วยตัวเองนะครับ ก็ไม่รู้โลกหนได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะชัดไหมนะครับ แต่ว่าพยายามจะชัดเนาะซึ่งตอนนี้นะครับผมไม่ได้เล่น My Ways นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับ ผมจะไม่ได้เล่นนอกรอบนะครับ คือถ้าผมอยากเล่นจริงๆ คืออยากเล่น My Ways ใช่ไหมผมก็จะแบบรีบมาเล่นเลย เพราะว่าคือรีพอมาเล่น ถ้าจะเล่นก็คือต้องมาอัดคลิปด้วยนะครับ เนาะก็คือทำแบบเร็วๆเลยนะครับ ใจไม่อยากเล่นแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเสียงหายเสียงหาย เสียงเพลงหายทุกคน
The zombies are coming.
อะไรวะ โอเคมาละเพราะว่าจะหายไปแล้วละใช้วอลนะให้เป็นประโยชน์ ตอนนี้ผมได้ repeater level สามแล้วนะครับ ก็แป๊บเดียวเองนะไล่มันมาตะเกียแล้วก็ได้ครบแล้วนะครับ ก็อยากให้มันเลเวลห้าเพราะมันจะได้ตี damage แรงๆนะเวลตันน่าจะอยู่ที่ยี่สิบถ้าจำได้นะครับเท่าที่จำได้นะ damage ตอนนี้สามสิบรวมกันแล้วหกสิบนะครับ แล้วก็แล้วก็แสงที่ใช้ก็ลดลงอย่างมากนะครับ ไปเลย ผมจะไม่สนใจ Minecraft นะครับ Minecraft ใช่ป่าวะผมอ่านถูกไหมผมไม่แน่ใจนะ ตัวเสียงเกมดังไม่ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะเวลาผมเล่นเกมแล้วเสียงเกมมันดังก็ต้อง เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวเบาเสียงกัน ถ้าเสียงเกมมันดังก็ต้องขออภัยนะครับ บางทีเสียงเกมดังปุ๊บเสียงพูดผมก็จะน้อยไง เออ ล่ะ เราจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เราจะรีบเล่นโฆษณาก็มี อันนี้ผมเปิดเน็ตนะครับ ไม่ได้เปิดเน็ตสิเริ่มเปิด Wi-Fi Wi-Fi เนาะ อ่า ที่ด่านนี้ก็ง่ายๆครับ เอาตัวนี้มาแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ที่จริงก็ไม่ควรจะเอามาได้แต่ว่ามันก็ต้องเอามานะ เสียงปานกลางเนาะ โอเค อันนี้เล่นแบบ real time นะครับ ไม่มีการตัดอะไรทั้งสิ้นนะครับ คือ Plants versus Zombies มันไม่มีอะไรให้ตัดอ่ะ จริงไหม คือแพ้คือเล่นคือเล่นสดๆเลยอ่ะ แพ้ก็แพ้เลย อันไหนไม่น่าเอาก็เอาลบทิ้งไป <laughs> เล่นประมาณแค่สามนาทีเองนะ